สวัสดีเพื่อนๆครับ ฝ่ายแดงขาวผ่องศักดิ์ภิญโญ ฝ่ายน้ำเงินพลายพยัคฆ์เอ็นนี่มวยไทย ราคายกที่สามนะครับน้ำเงินต่อเจ็ดสี่ น้ำเงินต่อห้าสามครับ น้ำเงินสามสองน้ำเงินสามสอง แดงก็เริ่มเร่งแล้วครับแต่ว่าน้ำเงินยังตีได้อยู่ ราคาสามรองครับสามรองแดง ไม่มีใครร้องต่อนะครับมีแต่คนร้องไม่มีใครร้องรองมีแต่คนร้องต่อครับพูดผิดครับ สามต่อสามต่อ น้ำเงินสามต่อน้ำเงินสามต่อหมดยกครับ พูดถึงเรื่องของราคาที่มันเป็นยกเป็นยกนะครับก็ตอนนี้อย่างที่บอกอยู่น้ำเงินสามต่อแล้วหลายคนมองว่าแดงน่าจะเริ่มเร่ง ยกเมื่อกี้ก็เร่งจริงครับเร่งขึ้นมาอยู่แต่ว่ายังอาจจะยังไม่พอเพราะว่าเร่งมาน้ำเงินก็ยังตีได้อยู่ นะครับใครชอบเรื่องเรื่องราคาก็กดเพิ่มเพื่อนในไลน์ครับ เอ็กซ์ สองแปดห้า ครับมีแอดนำหน้านะครับ เอ็กซ์ สองแปดห้า นี่ครับ ราคามีเปิดครบห้ายกเลยครับเปิดครบห้ายกเลยตามรูปที่ขึ้นเลยนะครับมวยพักยกครับ เอ็กซ์ สองแปดห้า ครับฝากไว้ด้วยครับ สี่หนึ่งครับน้ำเงินสี่หนึ่ง ได้ยินว่าอัดฉีดแดงแสนหนึ่งนะ อยู่มุมน้ำเงินนี่มีเด่นเก้าแสนด้วย ไม่ร้องรองนะครับไม่ร้องรองครับมีแต่ร้องต่อครับต่ออย่างเดียวเลยครับ ห้าต่อครับ เบียดเข้าไปน้ำเงินเบียดเข้าไปเตะขวา ไอ้แดงเสียบซ้าย เสียบซ้ายคาไว้น้ำเงินทำไงน้ำเงินทำอะไรไม่ได้น้ำเงินทำอะไรไม่ได้ทีมงานสั่งน้ำเงินเดินอยู่ไอ้แดงตี ปาดตีครับพาเข้ามุมน้ำเงินยังไม่ตีตีไม่ได้แดงยกขึ้นก่อนไอ้น้ำเงินตีขวา ตีครับ บอลล็อกทำโทรศัพท์แล้วครับบอลล็อกทำท่าโทรศัพท์แล้วครับ บอลล็อกชูคาราบาวบอลล็อกชูคาราบาว เหลือสี่ครับเหลือสี่ครับ เดี๋ยวถ้าน้ำเงินจะไม่ดีเท่าไหร่ยกนี้ไอ้แดงนี่ก็ไม่น่าถอยนะ เนี่ยคนละดอกครับเด้งเข่าไปคนละที ป้ายขวามาป้ายขวาคืนเสียบซ้ายมาเสียบขวาคืนป้ายขวาไป นี่ครับยัดไส้ซ้าย แล้วก็ยกขวางไว้ครับ แปดรองแปดรอง แปดรองแปดรอง ราคาอยู่น้ำเงินนะครับราคาอยู่น้ำเงินครับ ดึงออกมาตีได้ไหมตีไม่ได้ยกเข่าขวา ตามไปเสียบเข่าซ้าย โดนตีขวามา ไปขวาโอ้ยครับแดงเบิ้ลสองเข่าครับสามเข่าครับ สิบหนึ่งสิบหนึ่งอยู่น้ำเงินสิบหนึ่ง นี่ครับถีบไป สาดแข้งซ้าย โอ้ยแดงเสียบน้ำเงินเสียบนี่ครับคนละดอกคนละทีขยี้กันเข้าไป พยายามปั้มตีขวา ตีซ้ายตีซ้ายมาตีขวานั่นแหละครับ โอ้เสียงดังครับ ตีขวาครับเบียดเข้าไปตีขวาครับเบียดเข้าไป โอ้ยแล้วก็เสียบซ้ายคาไว้ โดนสับศอกซ้ายขึ้นเหมือนกันไอ้แดงเด้งขวา เด้งขวาแล้วคาไอ้น้ำเงินพยายามฉีกหาจังหวะ สิบสองช่วงตัวครับน้ำเงินเป็นต่อสิบสองช่วงตัว เบียดเข้าไปแล้ว ตีขวา ตีขวาตีขวาเนี่ยครับคนละดอกคนละทีครับ หงุดหงิดแล้วครับทีมงานแดงครับ เดินหน่อยนะครับ นี่ครับช่วงพักยกนะครับอย่างที่บอกครับเปิดครบทุกยกนะครับกดเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ แอท เอ็กซ์ สองแปดห้า ครับ ราคาเวทีเลยนะครับราคาตามเวทีครับ เอ็กซ์ สองแปดห้า ครับมวยพักยกครับ นี่ อัดฉีดนะอัดกันเข้าไปนะครับอัดกันเข้าไปแต่ว่าราคาสามสิบหนึ่งแล้ว สามสิบหนึ่งแล้วสี่สิบหนึ่งแล้วครับห้าสิบลองครับห้าสิบลองออกตัวกัน ก็ออกตัวกันแล้วครับ แต่ว่าถ้าใครที่เข้าแดงไปก็น่าจะลำบากครับ เพราะว่าราคานะถ้าถามผมนะ โอ้โหหมดหนึ่งก็หมดหนึ่งหมดสองนี่ราคาไปสองหนึ่งแล้วนะครับ อัดฉีดล้านหนึ่งอัดฉีดแดงล้านหนึ่งอัดฉีดแดงล้านหนึ่งครับ อัดฉีดแดงล้านหนึ่งครับ ก็ออกตัวกันมาหมดแล้วออกตัวกันมาหมดแล้วสบายๆแล้วนะครับก็เลยอัดฉีดไปล้านหนึ่ง มาดูว่าจะเป็นยังไงครับ เดินเข้าหาท้าสู้ตี ปั้มตีขวา อาน้ำเงินนี่เก็บอาวุธแล้วครับเก็บแล้วครับ แดงเบียดเข้าไป โอ้ยป้ายหมัดป้ายศอก พยายามหาจังหวะเสียบเข่าซ้ายแล้วก็คา เบียดกันเข้ามาติดๆครับนี่ครับต่อยหมัดไปหาจังหวะอยู่ เดินเข้าหาโอ้ยโดนหมัดยับ โดนหมัดยับหน้าหงายไม่สวยเลยพยายามแบบตะบันศอกเหมือนกัน แล้วก็ทำอะไรกันได้ไหมบิดกันไปบิดกันมาโอ้โหน้ำเงินไม่ยอมปล่อยเลยน้ำเงินไม่ยอมปล่อยเลยสุดยอดมาก อ่า แดงวันนี้ดูมาเร่งช้าไปครับ เร่งแล้วก็ทำได้ไม่สวยเท่าไหร่ เนี่ยน้ำเงินเก็บเลยครับอาศัยรูปร่างที่สูงยาวนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าความปราดเปรียวครับ เบียดเข้ามาแย็บแย็บต่อยหมัดอ๋อ ตกใจกันแล้ววะผมอ่ะ ต่อยหมัดโดนเสียบเข่าซ้าย ต่อยหมัดหนึ่งสอง โดนแย็บซ้ายหน้าเข้าไปหน้าหงายพยายามจะเด้งตีพยายามจะป้ายตีครับโอ้ช้าไปแล้วครับเพื่อนๆครับ เป็นกำลังใจให้นักมวยนะครับอ่าไม่ต้องพิมพ์ด่านักมวยมาก พิมพ์ด่าผมก็พอนะครับพ่อๆครับ แซวเล่นครับ ถือว่าเป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งครับสำหรับใครที่รักมวยชอบมวยเนาะมวยไทยบรรยากาศเวทีก็ต่างกับเวทีต่างกับในทีวีอย่างแน่นอนครับถือว่าเป็นบรรยากาศสดๆในเวทีเนาะก็จะผมก็จะบรรยายให้หมดแหละในเรื่องของ บรรยากาศต่างๆที่เกิดขึ้น เดินแล้วอะไรเข้าไปแล้วต้องน็อกเท่านั้น น้ำเงินชนะครับพลายพยัคฆ์ชนะครับ
นักมวยคู่ต่อไปเป็นคู่ที่สี่ รองไป